ต่อไปเราก็มาต่อกันหน้าที่4เลยนะคะ เฉลยต่อหน้าที่4นะคะ หนูดูรูปภาพแล้วก็ตอบว่าเป็นขนมอะไรนะคะ หน้านี้นะคะ หนูก็ เขียนชื่อนะคะ ชื่อลงไปเลย พร้อมแล้วนะคะ
หน้า4ค่ะ ข้อที่2นะคะ เขียนชื่อขนมให้ตรงกับภาพแล้วระบายสีให้สวยงาม มาดูขนมอันแรกค่ะ
อะไรเอ่ย
ชื่อขนมว่าอะไรคะ เป็นรูปแบบนี้ ตะโก้ค่ะ เติมต่อเต่าและกอไก่นะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนดูออกไหมคะลูก แต่มาดูพยัญชนะ ที่ให้มานะคะ ก็น่าจะเติมได้ ข้อนี้ลูกชุบนะคะ
ลูกชุบ
เติมลอลิงและชอช้างลงไป ต่อไปค่ะ ขนม เรียกว่าขนม
ขนมอะไรนะ
สอดไส้ หรือบางคนเรียกว่าขนมใส่ไส้นะคะ ซึ่งเป็นคำสุภาพของชื่อขนมสอดไส้นี้ด้วยนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ข้าว ต้ม
โต๊ะ มัด
มัดค่ะ ข้าวต้มมัดนะคะ เป็นขนมห่อกับใบตอง และมีกล้วยอยู่ข้างในนะคะ จะทำให้มีรสชาติหวานขึ้นค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ คุณครูชอบมากเลย ต่อไปค่ะ ขนมนี้คือขนมอะไรคะ เป็นกลีบค่ะ มีกลีบนำหน้า
กลีบลำดวน
กลีบลำดวนค่ะ กลีบลำดวนนะคะ และสุดท้ายง่ายมากเลยค่ะ นักเรียนจะสับสนกับตะโก้ไหมนะเมื่อกี้นะคะ
ขนม
อันนี้คือขนมชั้นนะคะ คล้ายๆกับตะโก้เลยนะคะเนี่ย ถ้าไม่มีพยัญชนะบอกข้างล่าง ตะโก้และขนมชั้นอาจจะสับสนนิดนึงนะคะ ไปดูข้อต่อไปค่ะ อ่านชื่อขนมที่กำหนดให้แล้วเลือกเติมในช่องว่างให้ตรงกับความหมายตามความเชื่อของคนไทย ข้อที่1ค่ะ หมายถึงแสงสว่าง นักเรียนคิดว่าขนมอะไรคะที่หมายถึงแสงสว่างค่ะ กับตัวเลือกที่ให้มานะคะ คุณครูขออนุญาตกลับไปที่ตัวเลือกก่อนนะคะ มีทองเอก
เอกฝอยทอง
ฝอยทองขนมเทียน ขนมกง ขนมฝักบัว อันนี้เป็นชื่อขนมทั้งหมดเลยนะคะ ขนมที่หมายถึงแสงสว่างค่ะคือ ขนมเทียนนะคะ
น้ำเทียน
เพราะว่าเทียนเนี่ยมีแสงสว่างใช่ไหมคะ ไปดูข้อที่2 หมายถึงได้อยู่ด้วยกันยืดยาวมีอายุยืนค่ะ ขนมอะไรคะเนี่ย ขนมฝอยทองค่ะ อาจจะเป็นเส้นของขนมฝอยทองที่ยาวนะคะ เป็นเส้นที่พันอยู่ด้วยกันนะคะ ข้อที่3ค่ะ ขนมอะไรคะที่หมายถึงขอให้ได้เป็นเอก เอกก็หมายถึงอันที่1 ลำดับที่1
ทอง
อันดับแรกนะคะ ก็คือขนม
เอก
ทองเอกนั่นเองค่ะ ข้อที่4ค่ะ ขนมที่หมายถึงมีความสูงส่งในชีวิต เหมือนตรงกลางของขนมที่พองฟู ขนมฝักบัวค่ะ และข้อสุดท้ายขนมอะไรคะที่หมายถึง ให้มีใจคอหนักแน่นเหมือนกงล้อเกวียน มีความรักต่อกันไม่รู้จบสิ้น สุดท้ายแล้วนะคะก็คือ
ขนมกบ
ขนมกงนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเจอกันหน้าถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะ หน้าที่4ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมตรวจทานดูนะคะ ความเรียบร้อยนะคะ ความถูกต้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันต่อไปหน้าที่5ค่ะ